สวัสดีครับ ก็จะมาสอนติดตั้ง Windows บนโปรแกรม VirtualBox นะครับ คือการลง Windows บน วี เอ็ม Windows ที่ผมเลือกมานะครับ เป็น Windows XP สิ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือไฟล์ตัวไฟล์ตัวลง Windows นะครับ ผมไม่บอกนะครับ ไปโหลดมาจากไหน หาโหลดกันเอาเอง จะเป็นนามสกุล .iso นะครับ เป็น Windows XP อ่ะอันนี้ไม่ต้องสงสัยนะฮะ อันนี้ก็คือผมสร้างไว้ละ เริ่มต้นกันเลยดีกว่า กด new ครับ แล้วก็ใส่ชื่อ Windows ของเราครับ หรือใส่อะไรก็ได้ครับ XP เลือกเป็น Microsoft นะครับ Windows XP สามสิบสอง บิต กด next ครับ ขั้นตอนนี้เป็นการใส่ Memory หรือใส่แรมของเราเข้าไปครับ ว่าเราจะเอาแรมเท่าไหร่ พันยี่สิบสี่ ก็คือหนึ่งจิกนะครับ ห้าหนึ่งสอง ในที่นี้ผมใส่พัน ใครมีแรมน้อยก็แรมเครื่องน้อยก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้ครับ ในที่นี้ผมใส่หนึ่งจิกไปแล้วกันครับ กด next ครับ อันนี้กด create ไปเลยครับ next ครับ อ่า อันนี้กรณีเลือก Fix Size นะครับ Fix Size ถ้าเราเลือก Fix Size โปรแกรมนี้มันจะไปจองพื้นที่ในฮาร์ดดิสก์เราเลยครับ สิบจิก มันจะไปจองมาเลยครับ สมมุติไดรฟ์ C เรามี ยี่สิบจิก มันก็หายไป สิบจิกเลยครับ แต่ถ้าเราเลือก Dynamic นะครับ มันก็ใช้เท่าที่เราใช้ครับ มันไม่ได้ไปจองไว้ สิบจิกเลย จากนั้นกด create ครับ อ๋อ ผมลืมไป เราสามารถเลือกที่เก็บไฟล์ไว้ได้ครับ เผื่อไดรฟ์เรามีน้อย กด save ครับ เซฟไว้ที่ไหนก็ได้นะครับ จากนั้นกด create ครับ อ่า เห็นไหมครับ มาแล้ว อันนี้ที่ผมสร้างล่าสุดนะครับ Win ชื่อว่า WinXP จากนั้นกด setting ครับ storage ครับ อ่า แล้วก็มาที่ empty นะครับ กดรูปแผ่น ซี ดี ครับ Choice Visual นี่ครับ แล้วก็เลือกนี่ครับ ไฟล์ ไฟล์มันอยู่ที่ desktop นะครับ ไฟล์นี้ เลือกครับ .iso มา มันจะเข้ามาแทนที่ empty แล้วนะครับ แล้วก็กดโอเคไปครับ อ่า เรียบร้อยแล้ว กด start ครับ รอสักครู่ครับ นี่มันจะเหมือนเป็นการจำลองเครื่องมาหนึ่งเครื่องเลยครับ เหมือนการลง Windows จริงๆเลย ปิดไปครับ สักครู่ครับ อ่า ถึงขั้นตอนนี้ก็เหมือนการลง Windows XP ทั่วไปครับ กด C ครับ นี่ครับ สร้าง partition อ่า เลือกได C นะครับ ผมสร้างมาได้เดียว ถ้าใครสร้างสองได้กด เดี๋ยวครับ นี่ครับ มันจะมีบอกอยู่ D delete ถ้า install อะไร enter เดี๋ยวผม delete ให้ดูนะฮะ D แล้วก็กดนี่ครับ L อันนี้สำหรับ Windows XP นะครับ Windows เซเว่น ก็จะเป็นการติดตั้งอีกอย่างหนึ่ง ผมกด C ใหม่นะครับ ผมสร้าง สิบ จิกเลยก็ได้ครับ มันก็จะมา อันนี้หน่วยเป็นเมกะไบต์นะครับ ใส่ ห้า จิกก็ได้ครับ แต่ผมใส่ สิบไปเลย จากนั้นกด enter เลยครับ เอ่อ format นะครับ ครั้งแรกในการติดตั้งมันจะให้ format นะครับ เราเลือก เอ็น ที เอฟ เอส นะครับ แล้วก็เลือกเป็นแบบ quick ครับ รอสักครู่ครับ รอนะครับ ไม่ต้องไปกดอะไร ถ้าเรากด enter ก็เหมือนมันจะบูตแผ่น ซี ดี เข้าไปอีกนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่มีไฟล์ Windows เซเว่น นะครับ เดี๋ยวคลิปหน้ายัง
ไงเดี๋ยวหาไฟล์ Windows เซเว่น มา มาทำมาสอนให้ดูครับ อืม
อ่า มาถึงขั้นตอนนี้นะครับ กด next ใส่ name ชื่อของเราครับ ชื่ออะไร ผมใส่ user แล้วกันนะ ไม่รู้ผ่านอะไร ใส่ กด next ไปครับ เลือกเป็นบางกอกฮานอยนะครับ บวกเจ็ด next ครับ เนี่ยมันจะบอกว่า อ่า อันนี้เป็น network ของเรานะครับ ใส่ตามผมนะครับ W O R K G R O U P Work Group นะครับ next ครับ อ่ะ เสร็จแล้วครับ รอมันรีบูตแป๊บนึงครับ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการติดตั้ง Windows xp นะครับ กด next ไปครับ Not right now ครับ อันนี้เป็นการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเราไม่ skip ครับ no ครับ ใส่ชื่อ username ของเราไปนะครับ นี่ผมใส่ user ไปไม่รู้ใส่อะไร ใช่ finish ครับ เรียบร้อยครับ พร้อมใช้งานครับสำหรับ Windows xp ใน VirtualBox เสร็จเรียบร้อยครับ ถามว่าเอาไปทำอะไร ก็แล้วแต่บุคคลนะครับ เวลา shutdown ก็ให้ shutdown แบบปกตินะครับ ห้ามกดปิดแล้วก็ shutdown อย่างนี้นะครับ ทำให้ Windows เสียได้ครับ มันจะเหมือนการถอดปลั๊กคอมพิวเตอร์ครับ ก็ขอจบการติดตั้ง Windows XP บน VirtualBox เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ